เอาตัวนี้แก้มแก้มมันอีกตัวนึง
ใส่
นี่ชื่อหยังนี่
เอ๊ะ
ไว้อันนั้นเอาขึ้นมามันคือลงราง
นี่แก้มแก้มตัวนึงนี่ตัวน้อยนี่แม่ มาเบิ่งทั้งพี่ เฮ้ยตาหักแท้
อุ้ย ลูกไผ่
มาเนี่ยอุ้ม
เอาขึ้นมา มันคือลงไปอยู่ข้างล่าง
มันมา มามามา มาเบิ่งทั้งพี่มาอุ้มมันออกมาเร็ว
เอาลูกไผ่
เออแม่หน่อยแล้วเสือมาใหม่ มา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 ออกมาเร็ว ตาหักตาหักพันยังแม่หน่อยนี่
จ้ะที่ว่าว่า
เชื่อป่ะป่ะเขาไปเอาเร็ว
อืม
เขาไปเอามันเร็ว
ถ้าตัวข่อยดีดี
เอาก็ได้เด้แหมเขาไปเอาแล้วลูก
เออตัวในทุกสถานการณ์
เด้ เชื่อป่ะ
ผ่านพี่เบียร์ก็ไม่ใช่เอกเลยไปมาศูนย์
มึงเชื่อบ่ที่แรก
เสีย
คือได้ล่ะ คืออีหลี
คือเด้ล่ะ
เออคันเบิ่งแต่หน้าน่ะ
คนก็คือ
อืม
คือ
เนี่ยเบื้องข้างหลังเห็นแต่คือเห็นบ่เอา
เนี่ย ถามมันขนสีแดงคือกันกับแม่หลุงเลย
อาหารมันเบิดบ่
เอา ล่าสุด
มาหาให้มันกินข้าวมันบ่กินเนี่ยมันกินแต่อาหารเดี๋ยวว่าควงคือหยังเนี่ย
ท้องขาว
มันจ่อยลงไหล
ว่าบักแค้นใหญ่เด้อบักแค้นใหญ่ใหญ่
มันจ่อยแล้วมันบ่กินข้าวอ่ะ
เออตาบ่แค้นแหม่มันเสียนอันนี้บ่คักเด้อ
อ้า
เออเดี๋ยวครับ
พ่นน่ะ กินข้าวแล้วกินข้าวแล้ว
มันกินแต่กลับเนี่ยว่ะ
บ่
ถ้าเอาหัวอาหารน่ะกินแต่เม็ดน่ะกินอยู่
บุกโดไปใส่
แปลว่ามันติดหัวอาหาร มันติดหัวอาหารไม่ได้กินข้าว
นั่นเลียออกดูดออก
ไปไปซื้อมาไปกูจะไปซื้อให้มันเองไป
เราสิได้ไปเอาน้ำอยู่เถอะ
ซื้อหยัง
หัวอาหาร
หัวอาหาร
กูซื้อให้มันกระสอบละพันสี่
เออซื้อเลย
แม่นต้องซื้อเป็นสองมันยังบ่เป็นซื้อเป็นชุดเป็นหน่อยแต่ละต้น
สร้างซื้อกระสอบละพันสี่มัน มันแสบ
บำรุงขน
เนี่ย
บำรุงขนมันนำ
มันบ่กินดอก กินเบิดละแต่อันหมูล่ะกิน
มันจังบ่เป็น
เห็นบ่ท้อง
นี่
ขนมันจังบ่โลน
มันแฟบลงอ่ะ
ท้องขาว
กินแต่หมูหานั้นบ่กินข้าว
ท้องขาวโอ้ตาตามันสีตามันเหมือนไอ้แคนเลยนะนี่
มันบ่ยากดอกแต่มันกัดไปทั่วทีบ
ตามันเหมือนโอ้โอ้บักโดมันหวง
อืม
โดหวงได้นี่เนาะ
มึงดูตอนนี้หน่อยมันเป็นสิล่ะ
กลายเป็น
โอ้โอ้โอ้ โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว
สวัสดีครับผม ครับผม
เมื่อไหร่จะไปทำบ้านผมเนี่ย
มาเซ็นสัญญาได้เลย
อยากได้แบบนี้อ่ะ
แบบนี้ป่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
โอ้ยพอกันใช้มันต้องแบบนี้ดอกพอใช้ต้องเอาแบบพี่เลยไล่ในมโหฬารปานนี้
โบ มันไม่เหมาะกับอยู่สวนเดี๋ยวนี้มันเหมาะอยู่สวน
มันสวน โอ้ ของพอใช้ปกติแต่คูณสองเท่าพอพอใช้ได้หลายเดือนหนึ่งได้
บ่เฮ็ด
หลายแสนหลายล้านปานนี้
บ่เฮ็ดแม่มันดอกสันแต่ที่มาโคตรคักปานนี่
<laughs>
เอาอีหลีหนึ่ง
เอ้า คนดังเนาะ
หนึ่งจุดเท่าไหร่นี่
หนึ่งจุดกว่าๆนี่แหละ
กว่าเท่าไหร่กว่าแปดหรือกว่าหนึ่ง
โอ้กว่าต้นๆนี่แหละ
ต้นก็สอง
เออพอได้
ไม่เกินสาม
แถวๆนี้แหละ
เออ
จับมือเลยบอขนาด
ฮะ
จับมือเลยบอ เซ็นสัญญาจับมือเลย
หนึ่งเท่าไหร่เอามันเบามาก
มันขึ้นอยู่ในทางใกล้ไกลด้วยนะ
ก็เช็คไปสี่บ้านอำเภอใต้ตำบลอำเภอกลางอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
อำเภอโขงเจียมมันอยู่หม่องไหนพ่อใหญ่
ไกลๆทางอันศรีเมืองใหม่เนี่ย
อ๋อใกล้ๆเพื่อนเจ้าอ่อนบ่
ห่างจากศรีเมืองใหม่สามสิบโล เออ
มันจะมือไปก่อนเหมาไปก่อนก็ได้ไหม
เท่าไหร่
หนึ่งจุดสามจุดสี่ก็เอามา
อยากดู แน่เจ้าถ้าจุดสองขอจับเลย
จุดสามไป
จุดสองไป
อ่าจุดสามไปจุดสาม
จุดสอง
มึงพี่น้องครับ แล้วค่าขนาดได้แล้วเขี่ยวขนาดพี่น้องเลย
แม่นเกี่ยวคอยกว่าสิได้เงินเนาะ
ให้ใกล้ๆนั่นน่ะนั่นน่ะผลเราไม่ต้องจับมือพี่น้อง
เนี่ยคอยเบิ่ง สามห้องแบบนี้นะ
สามห้องเลย พี่น้องครับพี่น้องครับ
ขอเวลาเก็บเงินปีหนึ่ง
บอกเลยครับ
สวัสดีครับ ขอเวลาเก็บเงินปีหนึ่งนะพ่อช้าง
ไปยังกับไส้ชุดไปแท้ไปยังพี่น้องคุณน่ะเราซ้อมดีแล้วใส่หัวนะครับหนึ่งจุดสามไปมา
หนึ่งจุดเท่าไหร่ หนึ่งจุดสอง
เอ้ยให้เห็นบาปมึงตาดำๆมึงเรียกคุณมุดใส่มุดหัวอยู่พุ่นเห็นบอก
แต่ว่าอยู่ปุ่นมันข่อยแถมสาวลาวให้
เล่าเสร็จละสิมาได้จากไหน
<laughs> สาวลาว
คุณนะ
หนึ่งจุดสอง
นี่แหละครับพี่น้องคลิปนี้ซิทเกสไซไมขอบคุณทุกท่าน บางทีก็ใส่เราจับมือซ้ำนี่กันนะครับพี่น้องเด้อหาวิธีเขาจับมือก่อน
มัดจำเท่าไหร่
มาจำก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่สะดวก
เออแล้วก็จ่าย
แต่ตามงวด
งวดละ
ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ
อ๋อ
ครับ
ก็โอเคได้ล่ะ
ก็โอเคอยู่ไม่ได้โหดร้ายกับพวก
อืม ไม่ได้โหดร้าย
อ่ากับซุปเปอร์สตาร์ยังพอกันใช่
เดี๋ยวเอาเอาที่สี่คอยเบิ้งอันนี้แล้วก่อน
เออโอเค
อ่าโอเค
โอเคโอเค
เดี๋ยวดูอันนี้เสร็จก่อน
ครับผม
จะทำแบบนี้ที่สวน
ครับพี่น้องครับ
เนี่ย
เสียแล้วมาหลุดเด้อ
เอาพี่น้อง ถ้าเบิ้งมันแล้วก่อนถ้าแล้วสิเฮ็ด นะครับ แถมแอร์ทุกห้องเลยใช่ไหม <laughs>
นี่แม่ขี่อยู่เอาไหม
โอ้ยงามได้พอสั่งเฮ็ดจังซี่งามอยู่อยู่ในสวนไง
ครับแม่นครับ
เบิ่งจะเขาขึ้นไปถึงเครื่องเดียว
เราอยู่ในสวนเพราะว่าที่ชอบตรงนี้เพราะชอบข้างบน
เงียนอันนี้ออกแบบให้โดยเฉพาะเลย
อยู่ในสวน
บอกว่าจะไปพักผ่อนพร้อมได้
แน่นแล้วก็จะต่อออกมาทำครัวนิดหน่อยแค่นั้นเอง ห้องน้ำในตัวสองห้องใช่ไหมนี่ห้องอันนี้อะไรพ่อช้างนี่
เนี่ย อันนี้เป็นห้องครัว
อ๋อแต่ของผมไม่ทำห้องครัวผมจะทำเป็นห้องนอนเลยสามห้อง
โอเค
อันนี้ครัวครับอืม สวยสวย
เดี๋ยวบางทีเราจะมีราคาเป็นเถิบป่ะนี่อีก
เทิบเทิบมาข้างหน้านี่เหรอ
เมียน
ข้างไหม
กันกันแดดบอเฉพาะนั่นนะ
อืมสุดยอดเลย
กันแดดกันแดดกันฝน
มัดจำก่อนสักสองพันได้ไหม
ได้ได้พวกกันใช้
เอาข้อยสิเฮ็ดอีหลีข้อยสิเฮ็ดประมาณปลายปี
ปีหน้าอาพุ่นน่ะ
อืม
ปาดฟ้าวมาเนี่ย
ใช้เวลาทำกี่เดือนสามเดือน
โอ้ยเฮ็ดบาปเพิ่นบ่จักเดือนนี่บ่นี่เฮ็ดสี่ห้าเดือนแล้วนี่
สี่ห้าเดือนแล้วบ่
นี่นี่หลังนี้เฮ็ดสี่ห้าเดือนแล้ว
อืม
ยังทบใกล้ๆเจ้าอีกพ่อใหญ่กว่าลูกน้องเขาสิไปมาแต่ละคน
ไกลไกลพู้น อืม แต่มันบ่บ่ค่อยเจริญปานใดเดะทางพู้น
บ่เป็นหยังอันนั้นบ่ยากแค่เท่ามัก
อืม
ไอ้หม้องหลายๆแล้วลูกน้องมันก็แวะ
หม้องอยู่หม้องกินบ่อึดปลาเปอ
ในสวนน่ะบ่
เออ
มันคือกันกินได้เนาะ
กินได้ถ้าซื้อไป
มันเป็นหน่วยหรือยังบ่
ถ้าซื้อไปจากตลาด <laughs>
หน่วยมัน
สวย จองจองแบบนี้
จัดมา
อืม
พี่น้องเผาไอ้นี่เด้อเป็นพยานในละจ้องนะแล้วมา
ล้านสอง
พุ่นน่ะพุ่นน่ะแล้วตอนลงไปแล้วพี่น้องไง
เอ้า
ตกลงไห้กว่า
เอ้า เจ้าหากว่า
บกลงไห้กว่าไอ้
ข้อยต่อเจ้าเนาะ เจ้าเว้ามาข้อยก็ต่อตั่ว
โอ้ยจะต่อนี่แต่คุณเท่าไก่
เจ้าว่าสิบสามข้อยก็ว่าสิบสองแค่นั้นตั่ว
พุ่นน่ะแต่เขาว่าสิบเจ้าที่ว่าแปดแล้วเนาะ
เบิก เบิกนำแม่น้อยก่อนได้บ่ เออ
เออ
แม่น้อย
ไม่น้อย
เบิกเงินแหน่สิไปเฮ็ดเรือนอยู่สวน
แล้วสิยืมเงินจับไปเที่ยงอยู่สวน
บุ้ย
พุ่นเอ้ยปะปะเท่า
โอ้
ไม่หน่อยแล้วว่าเอาจากร้านก็ได้แต่เราบอกว่าเมื่อไหร่
เออ
โฉนดที่ดินน่ะเอามาด้วย
เออ ไม่มีมี
อ่าไม่อยู่แต่มอง
มีแต่ที่ สปก
โอ้ยไม่หน่อย
เจ้าฮู้บ่ว่าจะเฮ็ดเรือนนำไผ
อืม
จะเฮ็ดเรือนนำระดับเศรษฐีได้น่ะเจ้า
เออ เออ
ป๊าด
ต้องเสียพอบาทก็ได้เซ็นเราได้
นี่
เซ็นได้แม่นบ่พ่อสร้าง
เออ
พ่อสร้างจ่าย จ่ายรายปีได้ไหม
โอ้ตายพอดี
<laughs>
เจ้าฮู้บ่เราได้ปีละจักล้านน่ะสองร้อยล้านพุ่นน่ะ
จะไปเสือเลย
ข้อยสัมผัสแล้วแหละมันปีละร้อยกว่าหลัง
เออไปย้านอิหยังกะลางเงินส่ำนี้ซื้อบ่ไปสิวเราพอกันใช้
เอา แม่น้อยข้อยสิเว้าให้ฟัง ปีละร้อย ร้อย ตีไปร้อยหลัง หลังละสามล้านอย่างต่ำ
พุ่นน่ะ
อืม
เออสามล้านนะ
สามร้อยล้าน
เออ
หลังนี้น้อยเฮาก็เฮ็ดเพราะว่าเฮาบ่ได้ว่าเฮ็ดไอ้ในเฮ็ดน้อย
กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ บ่ ก็เฉลี่ยหลังห้าหกล้านเจ้าก็เฮ็ด
หลังนั้นบ่จักเสียเฮาก็เฮ็ด
เฉลี่ยกันบัดนี้ สะ สามร้อยล้าน
เอาคุณครับไป
กำไรก็ประมาณร้อยล้านถึงบ่
นี่นี่
เราเฮ็ดให้เจ้าร้อยร้อยล้านก็บ่เสียหายดอก
นี่นี่ พอแล้ว
อืม
เอามาเอามาพุ่นไปคนละไม้อันนี้พอแล้ว
บ่ข้อยเอาให้มา
โอ้
บอกเดี๋ยวจะสิน้ำหนาข่อยไปเดี๋ยวสิข่อยไปไปหมู่เจ้าไหน
ไปไส
เวลาไปโรงพยาบาล
โอ๊ย
มันนั่นต่างคนบอดีไปพอกัน
จะ บ่เจ้าเป็นเบาหวานบ่
บ่
เออ
พี่น้องข่อยบ่ได้เปลี่ยน
เจ้า เลาสุขภาพดีเนาะ
ต่างคนต่างหนีไปตุปอดไอ้หมอไปพอกันอยู่โรงพยาบาล
เดี๋ยวข่อยก็เบิด
ข้ากระดาษ
ครับ อย่างต่ำก็ประมาณมีละแปดสิบล้านกำไรแต่ละปี
โอ้ย
เจ้า
เจ้าเฮ็ดเจ้าเฮ็ดให้เราห้าสิบล้านก็บ่เสียหายดอกพ่อสร้าง
สาธุแปดสิบล้าน นี่บ่
เออ
อืม
เบนไปหน่อยถ้ารับจำนำโฉนดเราดีกว่าแล้วไม่โฉนดหลาย
เขาบ่มีโฉนดที่แถวนั้นเป็นที่ สปก. เป็นใบอันนั้นเฉยเฉยแหม
สร้างว่า
เบิ่งเขาที่จะของเจ้าขึ้น
เอาอีหลี ฮะ
บอกอยู่ถึงเจ้าขึ้นเถอะ
ยึดก็เอาไปตั่ว เอาไปหาอยู่ไสก็ได้เดะล่ะ
เนี่ย
บอกข่อยเด้อข่อยอยู่ตอนไหนข่อยไปเอาต้นมะทุเรียนเจ้า
เออไปขุดเอาโลด
มามันไม่รอดออกไปหน่อย
ขุดก็กระตายโลดแล้ว
เนี่ยมันไม่ค่อยรอดก็ค่อยเคยยางแล้ว
สรุปแล้วพ่อช้างกำไรปีหนึ่งร้อยกว่าล้านนะครับพี่น้องแม่นบ่พี่น้อยแม่นบ่แม่หน่อย
โอ้ยบะเบนต้องพี่น้อง
อืม
นั่น
ไม่หน่อยแล้วจะอีหยัง
กำไรละร้อยห้าสิบล้านเหลือแล้วแต่ละปี
พูดน่ะ
ร้อยห้าสิบล้าน
เหลือเลยนะ
ป๊า
บ่แม่นรวมเด้
ว่าบาปแล้วข่อย
เหลือ
เดี๋ยวก็สิลง
เห็นไหมนี่คือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะเพิ่งเกิบข่อยแน่ก็ได้ข่อยสิมีเงินซื้อเกิบ
อู้นี่แหละ บ่เกี่ยวกันเกือบ
เศรษฐีในคราบยาจก
ผ้าขี้ริ้วห่อทอง
เออ
ป๊าดพ่อสร้างเจ้า ใส่นี่เด้อพ่อสร้างเอ้ยเบิ่งหนึ่ง
อืม
เบิ่งเบิ่ง
เบิ่งหนึ่งเขาเว้าเรื่องคนอันมีเงินแล้วเขาตายอยู่
เจ้าฮู้บ่เลาเอาแมคโครขุดไว้ข้างหน้าบ้านเลานั่น
แมคโครฝังไว้อีก
แม่น
ปุ่น เฮ้ยล่ะบ่มีบ่มีไปโก้ไปโก้ข่อยบ่มี
มื้อนั้นข้อยเห็น อั่น เอามา อั่น กลงลงลงข้อยเห็นเลาฝังเงินไว้เป็นตั้งเป็นตั้งอยู่
เรา เรา ซื้อทองไว้หลายร้อยหลายร้อยบาท
บ่มีทองข่อยบ่มักทอง
แม่น ที่เลาก็บักหลาย ที่เลาก็เป็น
เจ้าซื้อไว้หยังหลายแต่ที่ไร่ที่นาแถวนี้มีแต่
พันพันไร่
ข่อย
ของเจ้า
พู้นน่ะ
บ่มีมีแต่ของไม่หน่อยแต่พูดพูด
แม่น้อยเลาก็มีหม้องเดียวข้อยสัมภาษณ์มาหมด
บ่ เออ
บ่มีเส้นนี้เขาบ่มีดอกบ่
แล้ว
ของเลา
ข้อย
มีเส้นนี้
แม่นเบิดล่ะแถวนี้พ่อกานต์ชัย
ข้อยถามไทบ้านแล้วมีแต่ของพ่อสร้างศรีเกษสร้างบ้านศรีเกษสร้างบ้าน
บ่มีแถวนี้เขาบ่มีที่ บ่บาปข่อยไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวเห็นบาปข่อย นี่คือรายการเผา
ไม่เผาครับนี่คือเรื่องจริง
นี่คือรายการอำ
กำไรปีหนึ่งร้อยกว่าล้านครับพี่น้องแต่ว่าสร้างบ้าน ข้อยสิลงหัวข้อนี้เลย
โอ้ คำมันลอยกูลายตายตายพอดีแต่ก็จะเงินไปใส่เหมือด
เฮ็ดบ่จ่อย
มีหม่องสิไว้เงิน
เอา
แม่เว้า
พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง เว้านัวหัวม่วนกันแต่ว่าก็เรื่องอีหลีเรื่องจริง
เราบ่ทุกท่านพี่น้อง อันนี้มันเรื่องคำกันนะพี่น้องพยกันใส่แล้วบอกไปเรื่อยๆ
ข้อยข้อยบ่ได้เว้าผู้เดียวเด้อแม่น้อยเลาก็ยืนยัน
อือ
เออ
นอนยันพร้อม
อือ
เบาหวานยันพร้อม
มึงหนาไม่หน่อยมึงหนาแล้วลึกๆลึกๆกันเสียงว่าแล้วบอกจริงกัน
บ่แม่นของแท้ล่ะ
เนาะ ของแท้ล่ะ
ข้อยเห็นมาแล้วทองเลาเจ้ารู้
พุ่นน่ะ
ฮะ
บ่เส้นส่ำใดพี้
ทำไง ป๊าด อยู่หัวลำโพง เขาไปลากรถไฟมีแต่ยืมทองเราได้ไปลาก
พุ่นน่ะ
พู้นน่ะ
เส้นใหญ่หลาย เอ้าพ้อกันคลิปหน้าห่าแดกดักสวัสดีครับเอาเอา
บัดนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเฮ็ดคลิปอีกได้บัดนี้มื้อหนึ่งได้เป็นสองสามหมื่น
เออ ป๊าดได้หลายกว่าข้อยอีกน่ะ
อืม แม่น มื้อ มื้อหนึ่งเป็นเงินเดะหมื่นเงินเด้อแม่นหมื่นวิว
ข้อยได้ห้าหก ห้าหกพันข้อยก็ดีใจแล้วสี่สามสี่พันข้อยก็ดีใจแล้ว
อืม พอ
หมื่นอย่างนั้นหมื่นวิวมันหมื่นวิว
บ่แม่นหมื่นเงิน
หมื่นวิว
แต่ว่า แต่ว่าของเรานี่วิวละบาทเดะของเราช่องพิเศษแหม
แม่น
โอ้
มื้อหนึ่งเราได้เกือบแสนวิวพู้นน่ะ
นั่นล่ะก็แสนบาท
ซุมือได้สองหมื่นวิวสองหมื่นสองหมื่นกว่าวิว
สองหมื่นก็สองหมื่นบาท ป๊าดพ่อสร้าง
วิวบ่ขึ้นไม่ไปส่องกันใส่หมดไอ้เพิ่นก็ใส่หมด
เอา ผู้ใดอยากยืมเงินก็มาหาพ่อสร้างเด้อบัดนี้ครับ
อืม
แม่นมาโลด
พี่น้องครับ ที่มานี่บ่แม่บ่บ่มาหยังนี่มาเอาเงินนำแม่น้อยอีกเด้แม่นบ่นี่
บ่แม่น้อยบ่ติดเลา
โอ้จ่ายหมดแล้วแม่นบ่
เออ
แหม
เหลือแต่เจ้าพันจ่ายอยู่เผามา
จ่ายหยังก็บ่ทันได้เฮ็ดอยู่
เออก็เส้นใจก่อนได้ไปไหนเนาะแล้วคิดว่าไปหน่อยเรื่องใจก่อน เจ้าก็ต้องจ่ายก่อนเนี่ย
ถ้าเฮ็ดเฮ็ดบ้านหลังหนึ่งจ่ายประมาณกี่งวด เอ้าถามจากใจเลย
ชั้นหนึ่งก็เจ็ดงวดสองชั้นก็แปดงวด
อันนี้กี่ชั้นนี่
อันนี้ตีไปชั้นหนึ่งก็ได้สองชั้นแล้วแต่สิจ่าย
ชะ เจ็ดเดือนเฮ็ดประมาณเจ็ดเดือนบ่
พ่อพ่อสร้างเราเราใจดีนะเราเห็นหมู่ข่อยแล้วว่า
ประมาณนี้ได้อยู่ อืม อืม คุณนะ
เอาไปเลยเราบ่เอาดอกเราว่า
อืม
เออหลังข้างหลังเราบ่เอาเลย
คุณนะ
เราเฮ็ดให้ฟรี
เจ้าจ่ายแล้วบ่ทางหลัง
ฮะ
จ่ายหมดแล้วบ่
จ่ายแล้ว <laughs>
โอ๊ยฟังบ่ขึ้นแล้ว
เราเฮ็ดให้ฟรีแล้วว่าเดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดอีกหลังหนึ่งอยู่ข้างๆกันไปแล้วว่าเราเฮ็ดให้ฟรีแล้ว
อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องครับ
เฮ็ดหยังอีกมันเต็มแล้วจะไปเฮ็ด
เออ มันสิบ่มีหม้องอยู่แหล้ว
แม่ ขอชีวิตหมองยาง
เราเฮ็ดให้ฟรีแล้วว่ารอบ
เขาว่าตัวสร้างข่อยอยู่ว่า
รอบนี้รอบโปรโมชัน
อีหยังกับมาแต่รีอ่าไปอยู่อุ้งอิงซุมือซุมือ
เออบ่แล้วจักเทื่อ
เออบ่แล้วจักเทื่อ
บ่แล้วตั่วแม่แม่หน่อย
เออเดี๋ยวเขาสิบอกว่านี่นี่ขนาดขอเฮ็ดเฮือนมันถึงสองปีจะไว้สามปีแล้วก็มีบางคนที่เจ้าคอมเมนต์มา
เออ
อืม
เจ้าขึ้นเบิ่งก็เฮ็ดไปอีกเขาสิว่าหาปีบ่แล้วตายแล้ว
อ๋อก็เฮ็ดไปเรื่อยๆตั่วเนาะเออ
ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะมัน
เออ
เราเอาความทนเราบ่ได้เอาความไว
นี่ให้ให้เรื่อยๆ เออ
เออ
แม่น
ห้า
อืม
เขาเราเขาเรียกว่าเราเอามาความมาตรฐาน
ปีบ่แล้วเฮ็ดเฮือนนี่บ่แล้ว อืม
แม่น
เออ
เฮ็ดไปมื้อสองมื้อแล้วเลยดี
เออ
อั่นบัดนี้มันผุลงมาเฮ็ดจั่ง
เออ
ว้าย
ใดล่ะ
ทับเจ้าของตายเฮ้ยมันมาแล้ว
แม่นบ่
ผู้ใดมาอีกล่ะ
บ่าวเอก
นั่น
มันมาอีกแล้ว
เอาปิดปิดก่อนครับอันนี้ไปโคตรไหมโคตรไหมโคตรไหม
อ่ะพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับสรุปแล้วพ่อช้าง
เอาสวัสดีครับอืม
ปีหนึ่งร้อยกว่าล้านครับสวัสดีครับผม
คุณน่ะ